สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ 18 มกรานะคะ บริษัทโซนี่จำกัดนำสินค้าที่สั่งซื้อไว้ คือชุดโฮมเธียเตอร์จำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 22,000 บาท มาส่งพร้อมใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้เลขที่ 8341 นะคะ ค่ะ เรามาที่เมนูหลักนะคะ เราจะเลือกระบบซื้อและสั่งสินค้านะคะ เราจะคลิก Workflow ค่ะ มาที่ Invoice สินค้านะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เลือก 1.2 นะคะ ซื้อเชื่อ วงเล็บ ออกใบกำกับภาษีทับใบส่งของทับใบแจ้งหนี้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด F3 ขอโทษค่ะ เราก็กดโอเคก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มากด F3 เพิ่มค่ะ ค่ะ เลขที่นะคะ เราจะไม่ใส่นะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ตามโจทย์เลยค่ะ 8341 ค่ะ ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่ 18/01/54 ค่ะ เราคลิกโอเคนะคะ ผู้ขายรหัสนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เราจะเลือกบริษัทโซนี่นะคะ ยอดหนี้ขณะนี้ 43,200 นะคะ กดโอเคค่ะ กด Yes ค่ะ ลงมาที่ค้นเอกสาร PO นะคะ เราจะเปลี่ยนตัว Y ค่ะ แล้วก็เราจะคลิกที่ค้นระบุเป็นใบนะคะ แล้วก็ลงมาที่เลขที่ภายในนะคะ เราใส่จุด Enter ค่ะ เราจะกดเลือกเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็กดโอเคค่ะ เราใช้อัตราแลกเปลี่ยนตามเอกสาร PO นะคะ กดไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะได้รหัส E3 นะคะ ชื่อสินค้าหรือชุดสินค้านะคะ ชุด Home Theater จำนวน 2 เครื่อง ราคาหน่วยซื้อนะคะ 23,000 บาท มูลค่า 46,000 บาทนะคะ 2 เครื่อง ค่ะ เรามาดูยอดตามหน่วยเงินมาตรฐานนะคะ มูลค่า VAT 46,000 มูลค่า VAT 3,220 ขอโทษค่ะ 3,220 บาท ยอดสุทธิ 49,220 เรากด F10 บันทึกค่ะ ค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ เดบิตซื้อเชื่อ 46,000 บาท เดบิตภาษีซื้อ 3,220 บาท เครดิตเช่าหนี้การค้า 49,220 บาทค่ะ จำนวนเงินรวมนะคะ 49,220 บาทนะคะ ด้านเดบิตและเครดิตเท่ากันนะคะ เรากดโอเคค่ะ บันทึก เรากด no นะคะ เราจะไม่พิมพ์ เสร็จแล้วค่ะ เราจะกด Escape ออกนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ ค่ะ เราจะได้รายการของวันที่ 18 นะคะ มกราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ